เดี๋ยวบักตั้มก็อยากได้
ดู๋ หนองขุมดินกำลังซ้อมสะบัดแส้ไล่งัว เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เฮาแต่เฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี่
โอ้ แส้ไล่งัว
เป็นตาสอบผ่านบ่ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ อันนี้บ่ได้ ลูกนี้บ่แตก
ลูกนี้บ่แตก
สะบัด สะบัด ไปแม่ตั้ม ไปแข่งกันเร็ว นั่นดิ เอา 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 จำๆ เบิ่ง เอาหลายๆ ท่าเบิ่ง ผ่านบ่ กำลังหัดซ้อมอย่างหนักเลย เฮาแต่เฮ็ดแล้ววานครับนี่ แส้หาเฮ็ดเอาโลด เบิ่งในเน็ตก็เฮ็ดเอา ระวังมันเกี่ยวคอเจ้าของ คอขาดเด้อเหรอ โอ้ย บ่ดัง จำๆ แน่ เอาคือบ่หันหน้าทางนี้แน่ มันจำๆ แน่ ไว้ ไว้ ไว้